เขาไม่ได้สงสัยเขาไม่ได้ขอให้เราแถลงไปแต่เขาบอกมาเลยว่าให้เราสำรองจ่ายก็ ผมเข้าใจคุณวนิดานะคือคุณวนิดาผมเล่าให้พี่น้องที่อยู่ฟังยังอยู่แล้วกันนะว่าคุณวนิดาเขาถามว่าจะให้สำรองจ่ายทำไมก็บอกมาสิว่าอยากได้ข้อมูลอะไร อารมณ์ประมาณนั้นถ้าผมอ่านจากข้อความคือข้อมูลอะไรเนี่ยนั่นแปลว่าทางบริษัทประกันต้องไปตรวจสอบไงว่าเฮ้ยโรคนี้อาการนี้มันเคยเป็นมาก่อนหรือเปล่าแล้วเขาตรวจสอบยังไงให้มันแบบภายในณตอนนั้นตอนที่กำลังจะออกจากโรงพยาบาลแบบว่ามันไม่ทันเข้าใจป่ะมันตรวจสอบไม่ได้ไทยภายในระยะเวลาอันสั้นขนาดนั้นมันตรวจสอบไม่ได้เขาก็เลยบอกว่า งั้นขอเวลาหน่อยขอตรวจสอบภายใน90วันตามกฎหมายตามสัญญาอันนี้ตามกฎหมายตามสัญญานะซึ่งบริษัทมีสิทธิ์ทำแบบนั้นตามสัญญาแต่ในความรู้สึกของคุณวนิดาผมเข้าใจนะว่ามันแบบคนก็ไม่อยากจะจ่ายเงินไปก่อนอะเข้าใจปะ กังวลว่าจะเคลมไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ในมุมการใช้สิทธิ์ของกฎหมายหรือสัญญามันก็ต้องเคารพสิทธิ์ทั้งสองฝ่ายไงในเมื่อเราได้ตกลงกันไปแล้วเหมือนคนผัวเมียจะแต่งงานกันมีข้อตกลงอะไรกันผมไม่รู้แล้วถ้าวันดีคืนดีมันไม่ถูกมันไม่เหมือนเดิมเอางี้ดีกว่าตามที่สัญญามันก็ต้องโดนหงุดหงิดได้ไงแต่ว่าอันไหนที่เฮ้ยวันที่ก่อนแต่งงานไม่ได้คุยกันอย่างนี้นี่หว่าตอนนี้จะมาเอาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะถ้ายังอยู่ก็บอกมาเดี๋ยวผมจะ เชิญขึ้นมาแต่ไม่อยู่แล้วอะจะทำไงดี
เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่หน้าไบโอโปรไฟล์นี้นะครับ